อ่า ปางนี้ปางอุ้มบาตรประจำวันอะไรใครทราบบ้าง วันพุธก็คงจะเป็นวันพุธ กลางอะไรลูก โอ้โหถูกต้องลูกถูกต้องโอ้โหเก่ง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 แหม ไม่มีอะไรจะถามแล้วเนี่ย เอางั้นเอาวันจันทร์ดูสิเฮ้ยวันจันทร์นี่ปางอะไรแหมพระอาจารย์ตอบไปแล้วว่าเป็นวันจันทร์ วันจันทร์นี่ปางอะไรยกสองมือทำอย่างนี้ ปางอะไรลูก โอ้โหรู้อีกอ้าวตบมือตบมือโอ้โหเก่งเก่งแหมวันนี้นักเรียนเก่งจังเพราะอันนี้ปางอะไรนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเปรตมุดดินน่าสงสารมาก อ่าเราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อ่าพระอาจารย์ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยพวกเธอรู้นะอันนี้อ่าปางนี้ปางอะไรนี่ และตรงกับวัน เอารู้อีกอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาธุรู้จริงรู้จริง อ่าอันนี้ปางอะไรนี่ วันศุกร์นี้ตรงเป็นปางอะไรลูกวันศุกร์ถูกต้อง ลำพึงโอ้เอาตบมือเลยลูกโอ้โห แหม วันนี้พระอาจารย์เอามาถาม แต่คำถามพวกเธอตอบผิดทั้งหมด แค่หนึ่งข้อเองนอกนั้นถูกหมดโอ้โหพระเจ๋งเนี่ย นี่ก็คือพระประจำวันเกิด อ่า อืมโอเคลูกท่องได้ท่องได้ ทีนี้ก็โอ้มันมีอะไรเยอะแยะ ตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสะปะริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะคำแปลพระอาจารย์จะไม่อ่านให้พวกเธออ่านเอาคำแปลลูก
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
โอ้สาธุเลยลูกสาธุ สาธุ